โอลา แล้วมาเจอกิจกรรมอันนึงนะครับผมของตัว The Sandbox นะฮะ Sandbox Contest Test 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 ซึ่งเอาจริงแล้ว Sandbox Contest ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะทำมาตลอดนะครับผมตั้งแต่ช่วงก่อนจนถึงช่วงปัจจุบันนี้นะฮะ ถามว่าเป็นกิจกรรมที่ผมชอบไหมแน่นอนที่สุดนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมโคตรชอบเลยนะฮะผมแล้วก็ แค่ชอบมากเป็นพิเศษฮะ ชอบจังพับหาสิ แน่นอนที่สุดนะครับผมก็มีหลากหลายส่วนนะฮะที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับผมที่เป็น real world experience นะครับ opportunity นะครับผมที่สามารถที่จะเอามาทำได้นะฮะเช่นคุณสามารถเล่นได้เป็น guild manager ได้ collector ได้ gamer ได้ coach ได้นะครับผมชื่อโค้ช แล้วก็มี game designer นะฮะ community อ่า mentor coach นะครับผม NFT ticket reseller นะครับ dating planner นะฮะทำได้หมดทุกอย่างนะฮะ เรียกได้ว่าครบวงจรนะครับผมได้พูดอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน ผมไม่ได้สนใจในส่วนนี้ ผมจะเอามาเล่นเกม เดี๋ยวนะ อ่าห้าชั่วโมงที่แล้ว อันนี้มีอ่า Sandbox ตัว ไอ้นี่นะครับผม สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็มีการแข่งขันนะฮะเอ้ยทันป่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สองชั่วโมงที่แล้วทันอยู่ทันอยู่เหลือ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 ไปหา ไปหาเป็ดนะฮะ ดูล่าเป็ด ก็ดูล่ากระต่าย เอ่อ MetaVerse Game Maker นะครับผม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่สามารถ apply ได้นะฮะก็สามารถที่จะมา ไอเดียต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมสามารถมาใส่ได้ คุณก็จะสามารถที่จะ มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Sand นะฮะเขาจะมี supply นะครับ สามพันล้าน Sand โคตรเยอะเลยแม่งเลย ถามว่าคุณ ร่วมไปยากไหมนะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะผมว่า เพราะว่านี่ก็เป็นแบบกองทุนนะกองทุนหนึ่งนะครับผมซึ่งผมมองว่าเป็นกองทุนที่ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจไม่น้อยนะฮะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราไปพูดถึงในช่วงหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเล่นเกมให้คุณดู เราต้องทำไปทีละเรื่องนะครับผมชีวิตจะสับสนนะครับ เข้าไปสู่อัลฟานะฮะในไม่ช้านะครับผมจะมีซีซั่นสามออกมานะฮะแล้วผมคิดว่าจะเป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับผม Enter Lobby ก่อน Mask เข้าไป แล้วสิ่งที่เราจะปล่อยนะครับผมคือ หลายคนคงจะทราบอยู่แล้ว Age of Abyss นะครับผม เข้าไป Windows ต้อง Windows เนี่ยโหลดอยู่แล้วจะโหลด Windows ก็รอนิดนึงนะฮะ รอกันนิดนึงนะฮะ ช่วงหลังๆนี้ผมรู้สึกว่าคอมผมอืดนะครับผมผมว่าจะไปปรับปรุงคอมของผม ขึ้นไปนะครับ ตามคำ เราต้องมองถึงภาพรวมความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะครับ โลกใบนี้ ว่า ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมแต่แน่นอนสุด ชอบใน หรือเปล่านะที่ผมทำเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับผมก็เราก็ทำไปเรื่อยๆสนุกแม่งสนุกจริงหลายคนอาจจะไม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะการที่อ่านข่าวคริปโตเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกอย่างหนึ่งเลย เชื่อแม่งทุกวันหนึ่งวันหนึ่งมีหลายอารมณ์โอ้โหโคตรเลย ปรับอารมณ์ไม่ถูก ตอนนิดนึงนะครับผมเราเราใช้คำว่าเรียวนะ โอ้ยกินอีกแล้วครู ไม่ได้เข้าบ่อยมันก็จะแบบตัดออกผมเรื่อง โอ้ยต้องเอาฟ้าซีซั่นก่อน จะเข้าเป็นอบิสได้ นี่เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหก แล้วนะครับผม อัปเดตมาไกลพอสมควรเลย ใครมาดูตอนนี้นะครับผมกด เร่งความเร็วไปสอง นานนะนานกว่าที่คิดอีกนานกว่าเดิม โอเค หาที่หาได้ครับผม หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันช้านะครับผมจริงแล้วมันช้าจริงนะ ขนาดผมว่าผมเร็วแล้วนะเนี่ยคอมผมเร็วมากๆนะครับผม เดี๋ยวปรับเป็น ไอ เก้า แม่งแล้ว เอาสิมันจะเร็วขนาดไหนกันวะ <laughs> มาลองวัดกันดู เอาให้โหดกันไปครั้งไปเลย เอ่อ resolution ปรับ resolution ลง โอเคได้อยู่ปรับ resolution ได้ไม่ได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนที่นิดนึงนะฮะ ก็ต้องไปตรงส่วนนี้ ไปลูกไป ถ้ามัน travel ได้แบบรวดเร็วนะครับผมมันจะ พอมากครับ แต่เอาจริงอะระดับสเปคอย่างนี้ทำไม่ได้ครับ คอมแม่งแรงไม่ถึง ถ้าแบบต่ำกว่าไอถ้าแบบวาร์ปทันทีนะครับผม อย่างหนึ่งก็ทรัพยากรใน นะฮะแล้วก็การปรับเปลี่ยนในฟังก์ชันในการใช้พื้นที่ ในสเปคของเออถ้าเป็น ไอ ห้า เนี่ยก็การ์ดจอ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ทำอย่างนั้นจริงๆก็เป็นแบบที่ เก้านะครับ ตลอดเวลาฮะแล้วมันก็ช้าจริง เดี๋ยว มาละ หาเป็ดกันเถอะ หาเป็ดหาเป็ดเป็ดจ้าเป็ดเป็ดจ้าเป็ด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  จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องหาให้ครบทุกจุดก็ได้นะครับผมข้างที่จะเชื่อมั่นว่าเป็ดนั้นจะอยู่แถวๆแหละผมว่านะ เป็ดจะอยู่ข้างบนฟ้า อันนี้ ดูมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะเป็ดเนาะ กวัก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  แล้วเป็ดน่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะ ต้องอย่างนี้ต้องขึ้นไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เดี๋ยว นี่ลงเหรอ ลง อย่ามัน ลงมาสู่เบื้องล่างของนรก แต่หาเป็ดไม่เจอ เป็ดจ้าเป็ดเธออยู่ไหน เป็ดเอ้ยเป็ดน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา คนละเรื่องกันแล้ว ผมเข้าใจว่าเป็ดนั้นมันต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวในการหาผสม แล้วเป็ดนั้นก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละผมว่านะ แต่คิดอย่างฉันไหมหนึ่ง ห้าปีสอง The fuck เป็ดหายไปไหนวะเนี่ยเป็ดยากจริง เป็ดจ้าเป็ดจ้าเป็ดจ้าเอ้ย ผมรู้สึกว่าเป็ดจะอยู่แถวนี้ ได้เขารู้สึกผมบอกว่าเป็ดจะอยู่แถวนี้นั่นไงนั่นไงนั่นมันปลาดีกว่าไม่ใช่เป็ดครับ เราอาจจะรู้สึกไปเอง เราอาจจะรู้สึกไปเองในการที่หาเป็ดแต่คิดว่าเป็ด เดี๋ยวนะทางกระโดดนี่หว่า ได้เพื่อที่จะไปหาเป็ดข้างบน ใช่ไหมใช่ไหมครับคุณ คิดว่ามีเป็ดอยู่ข้างบนนี้ไหม เอ เป็ดแม่งอยู่ไหนอะ เชื่อมั่นในความคิดของผม ที่เป็ดจะอยู่แถวนี้ นี่เข้าไปหาเป็ด ใช่ไหม ผมรู้สึกว่า เออหรือเปล่า แถวนี้แน่ๆ เจ้าเป็ดมันอยู่แถวๆนี้ผมได้ผมรู้สึกได้ ผมรู้สึกว่าจะถึงเป็ดในไม่ช้าในไม่ช้า ไม่มีเป็ดตรงนี้ มันจะเป็นแค่ความรู้สึกของผม โอ้เจ้าหาเป็ดไม่เจอประมาณทรกรรมจิตใจของผมจริง จะหาเป็ดจากที่ไหนได้ช่วยบอกผมที ตอนนี้แหละผมว่า เดี๋ยวนะพิกัดของการหาเป็ดมันอยู่ตรงไหนฟ้า เข้าไปหาก่อนแป๊บ พิกัดการหาเป็ด เอ่อลบลบหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหรอ เดี๋ยวอะไรวะลบหนึ่งลบหนึ่งก็ยังอยู่ลบหนึ่งลบหนึ่งอยู่ เป็ดไม่เจอ หาเป็ดไม่ ได้ได้ประเด็น เฮ้ยผมเชื่อว่า เราปลาเป็ดก็ได้ อะไรครับเนี่ยอะไรครับ เออ เบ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  เป็ดจะเป็ดเป็ดจะเป็ดเป็ดเป็ดจะ เป็ดจะ เป็ดจะเป็ดจะเป็ดจะเป็ด ปล่อยหาเป็ดมาเจอ ตอนนี้สิว่าไอ้เป็ดนั่นน่ะไอ้เป็ดตรงโลกเริ่มจะตรงโลกผมรู้สึกได้ผมคิดว่าผมเรานี้แน่นอน หามันไม่เจอผมคิดว่าผมอาจจะผิดพลาดอะไรสักอย่าง จะหาไม่เจอเพราะผมนั้นลืมมง ท่านไป ก็คือคือจริงๆ แบบ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่าเพิ่งวาร์ปสิ แหม ใจ ความเชื่อมั่นของผมมันหายไปไหนหมด เป็นไม่เจอ เป็นอยู่ตรง ที่ เป็ดไม่เจอครับ ด้วยกัน เฮ้ยผมเชื่อว่าเป็ดอยู่ในนี้แน่นอน ใช่ ถ้ามัน อะไรบ๊อบๆตรงนั้น ตัวมันต้องใช่แน่นอน ไหนว่าเป็ด เป็ดยากจังมัน เชื่อมั่นในตัวผมเองเป็ด ตอนนี้ เออ เป็ดไม่เจอเว้ย ความทุกข์ยากของการหาเป็ดนี่มันยากขนาดไหน นายเป็นเป็ดที่ทุกคนต้องหาง่ายสิปะ เฮ้ยนั่น แบบ ไม่ก็ได้บอกผมที่เป็ดอยู่ไหน มาเป็ดไม่เจอ อย่าไป ไปเลยน้ำลายเริ่มยืดแล้ว เฮ้ยนั่นไงผมเห็นคนอยู่ตรงนู้นใช่มันต้องใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆผมเห็นมุมนั้นละผมเห็นมุมนั้นละมันต้องใช่แน่ ไอ้คนมันไปตรงนู้นกันหมดใช่แน่นอน ไปหาเป็ดอยู่ใช่ไหม ไปหาเป็ดด้วย เชื่อผมว่าหาไม่เจอ อะไรทุกคน ชีวิตดูเหมือนไม่สักเซสอะ แค่เป็ดตัวเดียวยังหาไม่เจอ ไหนวะ เอ๊ะ เป็ดหรือเปล่า เป็นเป็ดเลย นั่นไง บ้าบอก หาไม่เจอ ชายผู้เป็ดไม่เจอ เชื่อว่าผมจะหาเจอแต่ผมหาไม่เจอจริงๆมีหมู่บ้านมีกังหันลมผมเชื่อมันอยู่ตรงนั้น หาไม่เจอเพราะอะไรกัน เพราะอะไรกัน ไม่เจอ โคตรเศร้าอ่ะเอาจริง แต่มันมีกังหันอยู่อ่ากังหันก็ต้องอยู่ตรงข้างบนนั้นมีโอกาสเป็นไปได้เอ้มุมนี้ก็เป็นไปได้ นั่นนั่นไงเป็ด เจอเป็ดแล้ว เจอเป็ดแล้วจ้าฉันเจอเป็ดแล้วฉันเจอเป็ดแล้วฉันเจอเป็ดแล้ว เป็ดจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ เป็ดจ๋าแล้วจ้ะ ใกล้ จะเป็นแล้วจะไปได้ ยากเลย เรียบร้อยฮะเจอเป็ดเรียบร้อยเจอเป็ดเสร็จนะครับผมก็ส่ง ส่ง sandbox ไปนะฮะ บอบช้ำจิตใจบอบช้ำ โคตรหายากเป็ด เดี๋ยวนะ เหตุใดทำไมผมถึงถ่ายไม่ติด เอาเรียบร้อย โตฮาร์ดเป็ดมากครับผม แล้วก็ส่งนะฮะ ตามขั้นตอนคันลองเดิมของเรานะ ทำตามขั้นตอนทั้งหมดฮะเพราะทุกอย่างนะเป็นตามขั้นตอนของเขานะครับผม ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าสำหรับใครหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างยากจังเลยนะขี้เกียจทำนะ ก็บอกไว้เสมอนะครับผมว่า ทำไปเถอะมันมีโอกาสลุ้นก็ทำทำไปผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นหรอกในการทำนะผมก็รู้สึกดีในการทำนะครับ แต่แน่นอนนะหลายคนก็จะรู้สึกว่า คนนั่งรี เรียบร้อยครับส่งเรียบร้อยทั้งหมดนะครับผมการตามล่าหาเป็ดของผมเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ